มาต่ออีกหนึ่งสาวนะฮะสำหรับคนนี้น่ารักใสๆขวัญใจผมเลยครับ
ใครคะ
ถือว่าคิวงานเขาเนี่ยเพียบเลย
อืม
คุณนี้เลยออมสุชา
อ๋อคู่จิ้นของไมค์พิรัตน์แล้วเธอคู่เธอสู้เลยกับไมค์เขาได้ไหมเนี่ย
ถูกต้อง ไม่ได้สักอย่าง
<laughs> อ่ะแล้วยังไงตอนนี้มีเรื่องอะไรอัปเดต
เพิ่งบินกลับมาจากประเทศเกาหลีครับบินไปทำงานมาที่นู่นไม่รู้ว่าเนี่ยเห็นบอกว่าไปทำงานที่นู่นเห็นถ่ายรูปคู่กับไมค์วิรัตด้วย
ค่ะ อืม นี่ไง
ไม่รู้ว่าไปทำงานหรือไปเที่ยว
โอ้โห
แบบว่า2 ต่อ 2เลยนะ
กลับมาจากเกาหลีผมเป็นป้อง
เอ อ
<laughs> น่ารักอ่ะ
ใช่แล้วก็บินกลับมาไทยปุ๊บเนี่ยรับงานต่อเลยอ่ะคิดดูดิงานเยอะขนาดนี้นะไม่รู้ว่าแฟนๆแบบแฟนคลับเขาจะแบบยังไงกันแน่
เออ ค่ะ เออ อืม
นะจ๊ะ
อ่ะไปอัปเดตค่ะ
หวานเลยเหรอ <laughs> ค่ะก็จริงๆเราก็ถ่ายรูปด้วยกันเยอะค่ะ ก็พยายามอัปเดตให้แฟนๆที่เนี่ยเขาได้เห็นเหมือนกัน เพราะว่าแฟนๆบางส่วนไม่ได้ไปเนาะเขาก็เอ้ยลงรูปเยอะๆนะ แล้วก็ถ่ายรูปให้เขาเห็นกัน ไม่มีเลยอยู่กับแฟนคลับกลุ่มใหญ่มากค่ะ ก็ไปแบบ take care แฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะเมื่อคืนเลยถึงประมาณตี 1สนุกมากค่ะพาแฟนคลับคนไทยไปตามรอย Full House เกาหลีสถานที่ที่ออมกับไมค์ไปถ่ายซีรีส์ในแต่ละจุดในแต่ละเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทุกคนก็ happy เก็บภาพความประทับใจกันมาค่ะ
ถึงแม้ว่าไม่ได้ไป2
อืม
คนเนี่ยก็มีรูปคู่มาให้แบบแฟนคลับจิ้นตลอดอ่ะ
ค่ะ ใช่นะคะก็
ครับ
happy มีความสุขเพราะว่าเขาเป็นคู่จิ้นที่เหมาะมากๆนะคะเชื่อว่าแฟนชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยเราก็ได้ฟินกันแบบสุดฤทธิ์เลยทีเดียว
จ้ะ ครับ ครับ จ้า